ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้เรามาถึงคิวของกล่องน้อยใบนี้นั่นเองนะคะ Akal Pritam กับชุดที่ชื่อว่า Let Go หรือว่าปล่อยมันไป ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ กล่องนี้เนี่ยก็คือรับมาจากที่ คิโนะค่ะ คิโนะจำไม่ได้ นะคะ คิโนะคุนิยะนั่นเองนะคะ ด้วยความที่เป็นกล่องเล็ก โอ้ ตัวกล่องเขาจะไม่ได้เคลือบเงาๆนะคะ เป็นกระดาษแบบ ไม่ได้เคลือบเงาอะค่ะ ก็มีความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ของค่าย Rockpool นั่นเอง โอเค let's go let's go นี่กล่องเขานิดเดียวเองนะคะ เปิดออกมาแบบนี้เลย เหมือนกันกับกล่องที่เป็นสไตล์นี้ค่ะ ที่เป็นแบบเหมือนกับเป็น wording ที่ดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคำแนะนำดีๆนะคะ These cards are perfect of elevating your mental perspective throughout each day ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าไพ่แนวๆนี้ค่ะ ก็จะออกมาแบบเหมือนกับเป็นคำแนะนำรายวันให้กับเราอะค่ะ ให้เรามีพลังใจที่ดีขึ้น กำลังใจที่ดีขึ้นนะคะ เพิ่มเติมเสริมให้กับเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ ด้านหลังก็จะเป็นตัวคู่มือ ตัวคู่มือ ตัว ประโยคหรือคำแนะนำ เป็นคำไกด์ให้กับเราในแต่ละวันนะคะ ให้พลังใจเราแต่ละวัน โอเค ภาพมีความสวยงามมากๆเลย นี่น่ารักนะคะ ฮะ เดี๋ยว นะ แป๊บนึง นี่ นะคะ สวยงาม แล้วก็ด้านหลังอย่างนี้นะคะ กระดาษเนี่ยมีความเป็นกระดาษเหมือนอารมณ์คล้ายๆกระดาษวาดเขียนนะคะ แล้วก็ระบายด้วยสี อันนี้สีอะไร สีน้ำ สวยงามค่ะ สีน้ำหรือสีไม้ <laughs> สวยงามมากๆเลย ให้อารมณ์ที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระดาษมีความหนาและแข็งแรงนะคะ แน่ แล้วก็ข้างหลังก็จะเขียน A river of love flow through you when you let go เขาบอกว่า จริงๆต้องบอกว่า flow มันจะดีมากเลยเมื่อคุณ let go เมื่อคุณปล่อยมันไป อะไรที่เราเก็บไว้หรือเราถือไว้ยึดไว้เนาะ มันก็จะหนักนั่นเองนะคะ นี่อันนี้สวยงามไหม นี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีเขียนเหมือนกันเลย Stand in the garden and be through be those Be thought free be thought free just a moment ลองไปยืนในสวนหรือแบบที่ที่มันเป็นธรรมชาติอะเนาะ แล้วก็ ปล่อยความคิดออกไป เหมือนกับว่าไม่ต้องคิดอะไรสักขณะหนึ่ง สักช่วงเวลาหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ตัวนี้นะคะ ชุดนี้เขาทำออกมาสวยนะ เนี่ยค่ะ โอ้ ภาพสวยมากๆเลย ดูเป็นธรรมชาติแล้วดูแล้วเย็น ดูแล้วสงบดีนะคะ นี่ โอ้ ชุดนี้สวยงาม ชุดนี้สวยงามจริงๆค่ะ อารมณ์เหมือนสีไม้เลยเนาะ เออ หรือไม่ก็แบบ นี่เหมือนเขียนบนแผ่นไม้เลยอะ เออ เฮ้ย สวยงาม เนี่ยเหมือนเขียนบนแผ่นไม้แล้วก็แบบ เออ ว้าว ว้าว อุ๊ย ชอบจังเลยชุดนี้ เป็นอีกหนึ่งชุดที่ชอบนะคะ โอ้ ดูแล้วทำให้คุณ เย็นใจ สบายตา สบายอารมณ์ <chuckles> Hey <laughs> you are supported and will have helper whenever you need them. Let them come. คุณน่ะได้รับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบเหมือนกับการ support หรือการช่วยเหลืออยู่ตลอดอยู่แล้วนะ แล้วก็ ความตั้งใจของคุณน่ะ มันจะเป็นตัวที่ช่วย เป็นเหมือนกับผู้ช่วยอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการ คุณก็ปล่อยให้เขาเข้ามานะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ เราว่าเขาเขียนบนแผ่นไม้อะ เหมือนแบบ สวยงาม ชอบ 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 นะคะ ดูแล้วเย็นเนาะ นี่ ๆ ๆ เหมือนกำลังแบบเวลาเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูชุดนี้น่าจะดี ทำให้เบาขึ้น แล้วก็สบายใจมากขึ้นนะคะ เอาไปดูเวลาเครียดเนาะ เฮ้ย ชุดนี้คงต้องแบบพกติดไว้ที่บนโต๊ะทำงาน โต๊ะหนังสือ โต๊ะเรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โต๊ะเรียน แปลว่าอะไรวะ พกใส่กระเป๋าไว้ <chuckles> เวลาเครียดเนี่ยก็หยิบอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ สับไพ่ฮะ อ้าว มาจ้า มา ดูซิ อะไรอย่างงี้ สับไพ่ โอ้ การสับไพ่โอเคนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ Smooth ดี คือ smooth ดีหมายถึงว่าแบบก็ไม่ได้มีการติดขัดอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็เลือกไพ่ขึ้นมา1ใบค่ะ เวลาเครียดๆใช่ไหม เลือกไพ่ขึ้นมา1ใบ นางติดมาให้เราตั้ง2ใบนะ เราได้ภาพนี้ขึ้นมานะคะ เราก็บอกว่า let go of any negativity and walk tall decorate yourself with grace and make it your reality นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้ปลดปล่อยพลังงานลบๆอะ อะไรก็ตามที่มันเป็นลบๆนะ ปล่อยมันไปซะ แล้วคุณก็ เรียกว่าเดินให้มันออกมาจากตรงนั้น หรือยกระดับตัวเองให้มันสูงขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่า decorate yourself เหมือนแบบอารมณ์แบบเหมือนกับเราใส่เครื่องประดับอะเนาะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ไง คือมันเป็นการแบบทำให้ตัวเราเนี่ยดูสวยขึ้นด้วยความแบบความดี ความแบบ ยิ่งใหญ่ ความสมบูรณ์ ความอุดม คือความดีๆอะ สิ่งดีๆเนี่ยมันมาตกแต่งตัวเรา แล้วก็ทำให้มันทำ เรียกว่า คือพอเราสร้างมุมที่มันเป็นความบวกๆขึ้นมาในตัวเราแล้วอะค่ะ แล้วก็พยายามทำให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริงขึ้นมาได้ให้ได้นะคะ เหมือนกับเมื่อเราปลดปล่อยพลังงานลบ และเติมพลังงานบวกเข้าไปแล้วอะค่ะ มันจะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้างเราอะ ไอ้ที่เราแค่อยู่ในความคิดความฝัน ความคิดว่ามันเป็น เอ้ย มันเป็นบวก เป็นบวกความคิดเนาะ มันก็จะกลายมาเป็นความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงเวลาที่จะต้อง ล้างพลังงานลบๆออกไปนะคะ แล้วก็ ให้พลังงานบวกมันเข้ามาแทนที่นั่นเอง แล้วมันต้องทำยังไงเหรอ? เออ นั่นดิ มันต้องทำยังไงอะ <laughs> เขาแนะนำมาแล้วค่ะ ไพ่ใบนี้คือไพ่เมื่อกี้ที่เราแปลให้เนาะ ก็ใบนี้ค่ะ ออกมาบอกว่าถามว่าทำยังไงอะที่จะปลดปล่อยพลังงานลบๆ เขาบอกว่าลองไปเดินเล่นในสวนละกันเนาะ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรสักชั่วครู่ชั่วคราวนะคะ มันก็จะทำให้คุณน่ะสามารถที่จะปลดปล่อยหรือล้างพลังงานลบๆออกไปได้ขณะหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูค่ะ ลองเดินเข้าไปเดินเล่นในสวน เดินเล่นในที่ที่มันมีธรรมชาติอะค่ะ คือจริงๆอาจจะไม่ต้องสวน อย่างนั้นก็ได้ คือถ้าใครชอบสวน ชอบธรรมชาติ ชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปตรงนั้นได้ หรือที่ที่มันดูสงบ ร่มรื่น ร่มเย็น ใกล้ๆต้นไม้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือ จะบอกทะเล ลองไปใกล้ๆต้นไม้เนาะ น่าจะดีนะคะ อันนี้เขาเน้นความเป็นป่ามากๆเลยเนี่ย ดูสินะคะ ต้นไม้จะช่วยให้คุณแบบสร้างพลังงานที่มัน คือเขาจะดูดซับพลังงานลบออกไปให้คุณได้นะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่พกพาติดกระเป๋าได้นะคะ แล้วขนาดเขาก็เล็กนะ มีอะไร เป็นอะไรที่แบบพกพาสะดวกนะคะ แล้วก็สามารถทำให้คุณเนี่ย เรียกว่าทำให้เราฉุกคิดเตือนสติเราได้ในชั่วขณะหนึ่งนะคะ โอเคสำหรับชุดนี้นะคะ Let's go เป็นอีกหนึ่งชุดที่รู้สึกว่าประทับใจนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยนะคะ ตอนนี้คิโนะน่าจะยังมีขายอยู่นะคะ เพิ่งจะนำเข้ามามั้ง น่าจะนะคะ เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง เขาเพิ่งเอาเข้ามาค่ะ เดือน 9 2020 นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาทำ Pick a Card ชุดนี้กันละกันนะคะ เป็น Daily Pick a Card ละกันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย และถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ